สำหรับองคมนตรีนะครับหนึ่งก็คือพระมหากษัตริย์นะครับทรงเลือกและก็ทรงแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยเป็นประธานองคมนตรีเนี่ยหนึ่งคน แล้วก็องคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน สิบแปด คนนะครับประกอบกันขึ้นเป็นคณะองคมนตรี โดยคณะองคมนตรีเนี่ยนะครับจะมีหน้าที่ถวายความเห็นต่อพระมหากษัตริย์ในพระราชกรณียกิจทั้งปวงที่พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงปรึกษาแล้วก็มีหน้าที่อื่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับสองการเลือกและแต่งตั้งองคมนตรี หรือการให้องคมนตรีเนี่ยพ้นจากตำแหน่งก็ให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยนะฮะเพราะฉะนั้นองคมนตรีนะครับพระมหากษัตริย์ทรงเลือกและทรงแต่งตั้ง หรือการพ้นจากตำแหน่งเนี่ยก็ให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัย โดยประธานองคมนตรีให้ประธานรัฐสภาเนี่ยเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ แต่งตั้งประธานองคมนตรี หรือให้ประธานองคมนตรีเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนะครับส่วนองคมนตรีอื่นนะครับไม่เกิน สิบแปด คน ให้ประธานองคมนตรีนะครับเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ แต่งตั้งองคมนตรีท่านอื่น หรือให้องคมนตรีอื่นเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนะครับ